สนับสนุนรายการโดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการ Health Me Please โดยโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ เอ๊ะยังไงคะ วันนี้หมอก็ไม่มีแขกรับเชิญก็ไม่มา เอ๊ะเอาไง หาแถวนี้เลยแล้วกัน โอ้ยตายคุณหมอสวัสดีค่ะคุณหมอเชิญโอ้ยตายพี่เต๋าโอ้ยพี่
สวัสดีครับพี่กาละแม
โอ้พี่เต๋าเจิดพี่เชิญนั่งอะค่ะ
ครับผม
พี่พี่เอ่อมาทำอะไรคะมาจีบหมอรามาเหรอคะหรืออะไรคะ
อ๋อไม่ใช่ครับคือพอดีผมกำลังมาปรึกษาเรื่องโรคเด็กอยู่นะครับ
อ๋อค่ะ
พอดีคุณหมอกำลังอธิบายเรื่องโรคกาหลังแอ่น
อ๋
นะครับกำลังคุยกันอยู่พอดีกำลังสนุกสนานเนี่ยพี่กาละแมก็ทักพอดีอะฮะ
อ ค่ะค่ะอ่าอ่าอ่า ว่าโถตายแล้วหาว่าเราไปยุ่งกับเขาคือแหมพูดอะไรนะไข้กาฬหลังแอ่น
ใช่ครับ
อยากรู้พอดีเลยมันคืออะไรเหรอคะคุณหมอไข้กาฬหลังแอ่นเนี่ยค่ะ
ค่ะโรคไข้กาฬหลังแอ่นก็เป็นโรคระบาดที่มีมานานแล้วนะคะ สามารถทำให้เกิดได้สองกลุ่มอาการก็คือการติดเชื้อในกระแสเลือด
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ภาวะเยื่อหุ้มสมองอักเสบเฉียบพลันค่ะ
อ
อืมผมมีคำถามครับคุณหมอ
ืม อืม
ผมอยากจะจะรู้จริงๆเลยนะฮะว่า ไอ้โรคกาหลังแอ่นเนี่ยกับนกนางแอ่นนี่มันเกี่ยวอะไรกันหรือเปล่าครับ
โอ้โหตายแต่เป็นคำถามยากด้วย
ค่ะจริงๆแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับนกนางแอ่นเลยนะคะคำว่า
อืม อ๋อ
โรคไข้กาฬหลังแอ่นนี่คือเกิดจากเชื้อแบคทีเรียค่ะแล้วก็คำว่าไข้กาฬเนี่ยคือเป็นภาวะการติดเชื้อที่รุนแรงแล้วก็เฉียบพลันส่วนหลังแอ่นก็คือผู้ป่วยจะมีภาวะชักเกร็งหลังแข็งแอ่นก็เลยเป็นที่มาของโรคไข้กาฬหลังแอ่นค่ะ
ค่ะ อ๋อตายนี่เพิ่งรู้เนาะ
เพิ่งรู้เหมือนกันครับ
แล้วเมื่อสักครู่คุณหมอบอกว่ามันเกิดจากเชื้อแบคทีเรียมันคือแบคทีเรียอะไรคะ
ค่ะเป็นเชื้อแบคทีเรียที่ชื่อว่า Neisseria meningitidis นะคะซึ่งมีหลายสายพันธุ์ค่ะ
อืม ค่ะ
โดยสายพันธุ์ที่พบบ่อยก็ได้แก่สายพันธุ์ A B C Y แล้วก็ ดับเบิลยู หนึ่งสามห้า ค่ะ
กะแล้วว่าต้องเป็นเชื้อแบคทีเรียตัวนี้แน่ๆ
อ๋อนี่คือพี่ก็รู้จักแบคทีเรียนี่เหมือนกัน
เพิ่งรู้เมื่อกี้นี้แหละครับ
โอ้เป็นกรรมที่ฟังกับหมอเนี่ยนะ
ครับผม
แล้ววันพรุ่งนี้กลับมาทำความรู้จักกับโรคไข้กาฬหลังแอ่นกันต่อนะครับ
สนับสนุนรายการโดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการ Health Me Please โดยโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ
โรคไข้กาหลังแอ่นเนี่ยเป็นเฉพาะเด็กหรือเปล่าครับ
ค่ะ จริงๆแล้วโรคนี้พบได้ในทุกกลุ่มอายุนะคะ แต่ว่าจะพบมากในเด็กมากกว่าผู้ใหญ่ค่ะ โดยเฉพาะเด็กอายุต่ำกว่า
อืม
ห้า ปี แล้วก็เด็กวัยรุ่นค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะพบในกลุ่มที่อยู่กันอย่างแออัดหนาแน่นค่ะ
อืม เมื่อวานหมอบอกว่าโรคเนี้ยมันเป็นโรคระบาดอย่างเงี้ยอย่างนี้มันก็ต้องเป็นกันเยอะสิคะคุณหมอ
ครับ
ค่ะ สำหรับในประเทศไทยมีอัตราการเป็นโรคนี้อยู่ในเกณฑ์ต่ำค่ะ
สำหรับในประเทศไทย ผู้ป่วยโรคไข้การหลังแอ่นนี้ ถือว่าพบได้น้อยมากครับ และมักจะไม่ระบาดเหมือนกับโรคระบาดอื่นๆ อย่างพวกโรคอหิวาตกโรค หรือโรคไข้หวัดใหญ่ ซึ่งจะมีจำนวนคนป่วยค่อนข้างเยอะ และมีการแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วในหลายพื้นที่ แต่ในโรคไข้การหลังแอ่นนี้ มักจะมีการระบาดในวงจำกัด จะติดต่อกันในหมู่คนจำนวนหนึ่ง ภายในชุมชนเดียวกัน เช่น ในหอพัก ในห้องเรียน ในบ้านเดียวกันกับผู้ป่วยเป็นต้นครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ถือว่าประเทศไทยโชคดีสิครับที่เป็นกันไม่เยอะ
ค่ะ ถึงแม้ว่าเราโรคนี้จะพบได้ไม่บ่อย แต่ก็เป็นโรคที่มีอาการรุนแรงถึงแก่ชีวิตได้ค่ะ
ครับ
โดยมีอัตราเสียชีวิตอยู่ที่ร้อยละห้าถึงสิบ ถึงแม้ว่าจะให้การรักษาอย่างเต็มที่แล้วก็ตาม
โอ้ยตายแล้วมันก็ต้องระวังกันเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นเมื่อมันมีการติดกันอย่างนี้แล้วอะค่ะมันมันมีวิธีการติดกันทางไหนบ้างอะคะ
ค่ะ ก็จะติดต่อโดยการหายใจเอาละอองฝอยนะคะ ของน้ำมูก น้ำลาย หรือว่าเสมหะของผู้ที่ป่วยเป็นโรคนี้ หรือว่าผู้ที่เป็นพาหะของโรคนี้เข้าไป
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ ระยะฟักตัวอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ วันค่ะ หลังจากที่รับเชื้อเข้าไป
อ๋อ
เมื่อเชื้อเข้าสู่กระแสเลือด ก็จะทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยตามมาค่ะ
อ๋อ
ครับและอาการนี่เป็นอะไรมั่งครับ
เอ้ยพี่พี่
ครับ
เวลาหมดเวลาหมดพรุ่งนี้มาถามกัน
อ้าว
เอาอุ้ยฮะ
ที่ผมจะถามมาขัดที่คุณถามผมยังไม่ขัดเลย
ก็ก็เวลามันหมดอ่ะจริงๆ
แต่โรคนี้ถูกนะ
ถูกไงอ่ะ
ก็โรคระบาดเองไม่แพงหรอก
รับรองว่าพรุ่งนี้ได้คำตอบเรื่องอาการของโรคไข้การหลังแอ่นกันแน่นอนครับพี่เต๋า
สนับสนุนรายการโดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับรายการ Health Me Please เจอโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะเออคุณหมอคะเออเมื่อวานพี่เต๋าเขาถามเรื่องอาการค่ะคุณหมอรีบๆตอบไปเลยค่ะ อาการไข้การหลังแอ่นเลยเนี่ยค่ะ
ครับอยากจะถามว่าอาการเนี่ยเป็นยังไงครับคุณหมอ
ค่ะ ในผู้ป่วยที่มีแค่การติดเชื้อในกระแสเลือด ส่วนใหญ่อาการอาจจะไม่รุนแรงค่ะ คือมีไข้นำมาก่อน หนึ่งถึงสอง วัน หลังจากนั้นก็จะมีอาการปวดศีรษะ
ค่ะ
อ่อนเพลียมาก แล้วก็ตามด้วยผื่นขึ้นค่ะ
ลักษณะของผื่นที่ขึ้นจะเป็นจ้ำเลือดเหมือนฟกช้ำ ผื่นอาจมีรูปร่างคล้ายดาวกระจาย ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของโรคนี้ มักขึ้นบริเวณลำตัวส่วนล่าง ขา เท้า และบริเวณที่มีแรงกดบ่อยๆ เช่น ขอบกางเกง ขอบถุงเท้า อาจเป็นที่เยื่อบุตา หรือที่มือก็ได้นะครับ แต่หากผู้ป่วยมีอาการติดเชื้อที่เยื่อหุ้มสมองด้วย ก็จะมีอาการปวดศีรษะรุนแรง อาเจียน คอแข็ง อาจซึมลง ไม่ค่อยรู้สึกตัว หรือสับสนได้ ซึ่งถ้าไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้อง ก็อาจจะเสียชีวิตได้ครับ
ค่ะ ในรายที่มีอาการรุนแรงก็คือมีการมีภาวะแทรกซ้อนร่วมด้วยอย่างเช่นความดันโลหิตต่ำ ระบบไหลเวียนเลือดล้มเหลว
อืม
หรือมีไต
ค่ะ
ครับ
วาย น้ำท่วมปอด ผู้ป่วยก็จะมีการเสียชีวิตตามมาได้ภายใน
ค่ะ
ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงค่ะ โดยที่มีอัตราการเสียชีวิตอยู่ที่ร้อยละ
อ๋อ
เจ็ดสิบถึงแปดสิบค่ะ
ครับ
โอ้
ค่ะ ซึ่งความรุนแรงนี้จะขึ้นอยู่กับชนิดของเชื้อ แล้วก็ภูมิคุ้มกันของผู้ป่วยเองค่ะ
ค่ะ
แต่ฟังดูแล้วคล้ายๆไข้เลือดออกนะครับอย่างนี้ถ้าเกิดเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยเราจะแยกแยกออกได้ยังไงครับว่ามันคือโรคอะไร
อืม อืม อืมอืม
ค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีผื่นขึ้นเหมือนกัน แต่ในผื่นในไข้เลือดออกจะเป็นจุดแดงๆเล็กๆนะคะส่วนโรคไข้การหลังแอ่นผื่นจะเป็นลักษณะเป็น
ครับ
เป็นจ้ำช้ำเป็นปื้นๆค่ะ
อ๋ออ่าเพราะฉะนั้นนี่คือมันมีความต่างก็คือตรงผื่นแดงแต่ถ้าสมมติว่าลูกมีแบบไข้ขึ้นสูงแล้วก็มีผื่นกับความจริงก็ต้องรีบมาหาหมอแล้วนะคะ
พี่แม
อืมอะไรอะไรหนูพูดเลยผิดเหรอคะพี่เต๋า
่ คือฟังดูแล้วอยากจะบอกว่าเห็นด้วยครับ
อ๋อเข้าใจตลอด
สำหรับโรคนี้ยิ่งหาหมอเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับ
สนับสนุนรายการโดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมครับพบกับรายการ Health Me Please ค่ะโดยโรงพยาบาลรามาธิบดีหนูพูดอะไรผิดเหรอคะ
ใจอะ
ฮะตกใจ
เสียงดังอะ
อ๋อตายแล้วผิดอีกแล้วเพราะเชิญเชิญเลยค่ะคุณพี่
เออ คุณหมอครับวิธีตรวจโรคไข้กาหลังแอ่นเนี่ยเขาทำกันยังไงครับ
ค่ะ ก็แพทย์ก็จะทำการซักประวัตินะคะ ตรวจร่างกาย แล้วก็ทำการเพาะเชื้อในเลือด
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ในบางรายก็อาจจะต้องเพาะเชื้อในน้ำสันหลังร่วมด้วยค่ะ
อ๋อแล้วโรคนี้มีวิธีการรักษายังไงบ้างอะคะ
ค่ะ เมื่อเราสงสัยว่าผู้ป่วยเป็นโรคไข้การหลังแอ่น เราก็จะต้องรับไว้ รับไว้รักษาในโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ให้ยาปฏิชีวนะทางเส้นเลือด
อืม
ร่วมกับการรักษาประคับประคองร่วมกันไปค่ะ
ค่ะ
โดยในรายที่อาการไม่รุนแรง
อืม
การให้ยาปฏิชีวนะเป็นเวลา ห้าถึงเจ็ด วันผู้ป่วยก็จะสามารถหายขาดจากโรคนี้ได้ค่ะ
ครับ
อื
อื แล้วมีวิธีป้องกันยังไงบ้างครับคุณหมอ
ค่ะการป้องกันก็คือมีการฉีดวัคซีนป้องกันและการให้ยาต้านจุลชีพป้องกันสำหรับผู้ที่สัมผัสโรคนะคะสำหรับวัคซีนป้องกันโรคไข้กาฬหลังแอ่นนี้ที่มีใช้ก็คือป้องกันได้สี่สายพันธุ์คือ A
ครับ
C Y แล้วก็ ดับเบิลยู หนึ่งสามห้า ค่ะซึ่งสามารถให้ในเด็กตั้งแต่อายุ
อืม
สอง ปีขึ้นไปค่ะแล้วก็สามารถเกิดภูมิคุ้มกันหลังจากฉีดวัคซีนไปแล้ว สิบ วัน แล้วก็ให้ภูมิคุ้มกันอยู่ที่ประมาณ ห้า ปีค่ะ
การให้วัคซีนจะใช้ได้ผลในพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดแล้วทราบสายพันธุ์ของเชื้อแล้วเท่านั้น การฉีดวัคซีนจึงมีการใช้ในกรณีที่จะต้องเดินทางเข้าไปในพื้นที่ที่มีการระบาดเป็นประจำ เช่น ประเทศในตะวันออกกลาง ผู้ที่จะเดินทางเข้าไปประกอบพิธีฮัจญ์ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย หรือบางประเทศในทวีปแอฟริกา ประชาชนทั่วไปจึงไม่จำเป็นต้องเข้ารับการฉีดวัคซีนชนิดนี้ครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเราไม่ไปแบบพวกประเทศพวกนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องฉีดวัคซีนก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่แล้วค่ะ
โถเอ้ยผมกะว่าจะพาลูกไปขี่อูฐที่ซาอุซะหน่อยครับคุณหมอ
โอ้ยขี่วัวขี่ควายรอดก่อนเถอะ
ฮะว่าไงนะ
ก่อนจะเดินทางไปไหนตรวจดูให้แน่ใจก่อนนะครับว่าประเทศนั้นไม่มีโรคระบาด และถ้ามีแล้วก็อย่าลืมไปฉีดวัคซีนป้องกันไว้ก่อนที่จะไปด้วยนะครับ
สนับสนุนรายการโดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการ Health Me Please โดยโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะเมื่อวานนี้คุณหมอได้บอกถึงวิธีการป้องกันคือเราก็ฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้กาฬหลังแอ่นได้แต่คุณหมอพูดอีกอันคือการให้ยาต้านจุลชีพมันคืออะไรอะคะ
ค่ะสำหรับการให้ยาต้านจุลชีพก็จะให้ในผู้ให้ในผู้ที่สัมผัสโรคใกล้ชิดกับผู้ป่วยนะคะ
อ๋อ
โดยยาต้านจุลชีพนี้ก็จะมีประสิทธิภาพสูงในการป้องกันการเกิดโรคโดยไม่ขึ้นกับสายพันธุ์ของเชื้อค่ะผู้ที่ควรจะได้ก็คือผู้ที่สัมผัสโรคสัมผัสกับผู้ป่วยเป็นเวลานานหรือสัมผัสใกล้ชิดอย่างเช่นคนในครอบครัวเดียวกัน
ค่ะ อ๋อ อา อา อืม
ครับ
เด็กในสถานเลี้ยงเด็กเดียวกัน
ค่ะ
หรือว่าทหารในค่ายเดียวกันค่ะ
อืม
แล้วถ้าเกิดผมไม่อยากจะเป็นโรคนี้เนี่ยผมควรจะต้องปฏิบัติตัวยังไงครับ
ค่ะหมอมีคำแนะนำสำหรับการปฏิบัติตัวให้ห่างไกลจากโรคนี้มาฝากค่ะ
อืม
คำแนะนำก็มีดังนี้ครับ หนึ่ง หลีกเลี่ยงการคลุกคลีใกล้ชิดกับผู้ป่วยหรือผู้ที่เป็นพาหะ สอง ไม่ควรเข้าไปอยู่ในที่แออัด ผู้คนหนาแน่น อากาศถ่ายเทไม่สะดวกเป็นเวลานาน เพราะจะทำให้มีโอกาสรับเชื้อจากผู้ที่เป็นพาหะได้ง่าย สาม รักษาสุขภาพให้แข็งแรง โดยออกกำลังกายสม่ำเสมอ สี่ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ห้า พยายามไม่เครียดและหลีกเลี่ยงการทำงานที่หักโหมติดต่อกันเป็นเวลานาน ซึ่งจะทำให้ร่างกายอ่อนแอ และภูมิต้านทานโรคต่ำลงได้ครับ
โอ้โห วันนี้ยังไงต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณหมอโสภิดานะคะ ที่ให้ความรู้กับเราเรื่องเกี่ยวกับโรคไข้กาฬหลังแอ่นมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
อ้าวพี่ไปไหนคะพี่
ไปขี่อูฐไงครับ
ตอนตีห้ากว่าเนี่ยเหรอคะ
อ๋อไม่ใช่ผมจะไปเอาลูกอาบน้ำ
โอ้ตาย
จะต้องไปส่งแล้วนะครับ
โอ้เป็นพ่อที่ดีจริง
สุดยอดไปเลยครับพี่เต๋ายกให้เป็นไอดอลของผมเลยจริงๆครับ